너의 죽음이 보인다.
ปักหลังโป๊ะ เรียบร้อย สวัสดีครับ PIK CHannel ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Seven Knights 2 ครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ เราจะมาลงดันเดลโรนระดับ 10 กันนั่นเองนะครับ ตัวที่ใช้นั้นเป็นตัวที่จำเป็นต้องใช้นั้นคือตัวอะไรบ้างนะครับ แล้วเราต้องใส่เซต item อะไรบ้าง ในการลงไปสู้กับตัว Neo d e l o n ในดันระดับ 10 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม สำหรับดัน Neo d e l o n ระดับ 10 นะครับ ตัวที่ต้องใช้ก็มี 4 ตัวที่ผมเห็นเลย ก็ตัวที่จำเป็นจริงๆนะครับ ก็จะมีแค่ 2 ตัวนะครับ
Okay.
ตัวแรกก็คือตัวอีกาดำตัวนี้นะครับ ที่ตัวนี้จำเป็นนะครับ เพราะว่าบอส Neo d e l o n เนี่ยจะมีการสร้างสถานะอัมพาตนะครับ ก็ตัวอีกาดำเนี่ยจะมี passive ในการต้านสถานะอัมพาตนะครับ อุปกรณ์ที่ผมจะใส่เนี่ยจะเป็นเซต skill เพื่อเพิ่ม level skill ให้กับตัว skill passive ของตัวอีกานะครับ เพื่อการต้านสถานะอัมพาตที่มากขึ้นนะครับ ในเลเวล 18 เนี่ยจะต้านถึง 78% กันเลยทีเดียว แล้วก็บวกกับ skill passive ID อีก 15% ที่ผมพูดไปในคลิปที่แล้วนะครับ ก็จะเป็น 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็น่าจะดวงซวยครับ ถึงจะติด skill อัมพาตนะครับ ตัวที่สำคัญเป็นตัวที่ 2 นะครับ นั่นก็คือ ลูดี้แขนด้วนตัวนี้ครับ ก็ที่เขาสำคัญเนี่ย เพราะว่าเขาสามารถหยุด skill ulti ของบอสนีโอเดโลนได้นะครับ แล้วเราก็เขามาแทงด้วยเนาะ เพราะเขาเป็นตัวแทงด้วยนะครับ ส่วนเซต item ที่ผมจะใส่เป็นเซตบล็อกแบบที่เห็นนี้เลยนะครับ ส่วนสาเหตุที่เอามาใส่เพราะว่า ผมปั้นอันนี้ไว้ให้เขาโดยเฉพาะ ก็เดี๋ยวอีกหน่อยจะเปลี่ยนเป็นเซตแดงทั้งหมดนะครับ ก็ขี้เกียจเปลี่ยนด้วย ก็ใส่แบบนี้ไปเลยนะครับ ส่วนอีก 2 ตัวนะครับ damage หลักกับตัว support เนี่ย คลิปที่แล้ว damage หลักผมใส่เป็นเซอินฟ้าเนอะแต่คลิปนี้ผมจะมาลองใช้เป็นโคเจตฟ้าบ้าง ส่วนอุปกรณ์ที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นเซตคีเลย ก็จะเป็นเซตหลักของตัวเจแซ่นะครับ ก็จะโยกมาใส่ตัวนี้เพื่อเอาไปสร้าง damage ในดันนะครับ ส่วนตัว support ที่ผมจะใช้ก็คือคารินนั่นเองเหมือนกันทุกคลิป เพราะว่าน่าจะเป็นตัว support ที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับ เซตที่ผมจะใส่ก็จะเป็นเซตเลือดนะครับ เพื่อให้คาริน heal แรงๆนะครับ แต่ว่าผมว่าอีกหน่อยผมจะเปลี่ยนเป็น เซตลด cooldown นะครับ เพื่อให้ตัวคารินสามารถใช้ skill ได้บ่อยๆนะครับ แล้วก็ ตัวเซตของแดงเนี่ยมันมีเพิ่มเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วเนาะ ผมก็เลยคิดว่า ไม่ใช่เพิ่มเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวมันเพิ่มเลือดเยอะอยู่แล้ว ผมก็เลยคิดว่า ยังไงยังไงคารินก็ heal แรงอยู่แล้ว ก็เลยจะเปลี่ยนเป็นเซต skill แทนเพื่อให้ heal ได้บ่อยๆใช้ skill ได้บ่อยๆ ulti ก็จะเต็มไวขึ้นนะครับ ก็จะสามารถชุบเพื่อนได้บ่อยนะครับ แล้วก็ส่วนแผน ที่ผมใช้ในการที่จะไปลงนะครับ อ้าวไม่กลับ ก็จะใช้เป็นแผน critical นะครับ จะได้สร้าง damage แบบแรงๆไปเลยนะครับ แล้วก็ จะเพิ่มป้องกันให้กับลูดี้ด้วยนะครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงที่ผมจะใช้นะครับ ก็ไปใช้เป็นโคเจต ตัวนี้เลย เพราะว่าเขาจะเพิ่ม damage ให้เราอีกถึง 13%นะผมจะไม่ผิดนะ จะเพิ่ม damage ให้เราอีก 13%นะครับ ก็จะยิงแรงขึ้นอีก ส่วน skill Passive ID นะครับ ผมก็ได้พูดไปแล้วในคลิปโจรสลัดระดับ 10 นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ย สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านบนเนาะ ถ้าใครยังไม่ดูเนี่ยเข้าไปดูได้นะครับ เพราะว่าผมจะใช้ passive เดียวกันในการลงดัน4คนหมดเลย นะครับ จะใช้อันเดียวกันลงทุกตัวเลย นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าวิธีการสู้กับบอสเนียวเดโลนจะเป็นยังไงนะครับ
너의 죽음이 보인다.
มาถึงนะครับเราก็บังคับ ตัวลูดี้นะครับ ล่อบอสนะครับ
몸이 무겁군.
ล่อบอสให้วิ่งเข้ามาที่
루 디, 컨디션이 안 좋 아 보입니다.
โอ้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 
약을 드릴까요?
พยายามบังคับลูดี้ล่อบอสนะครับ ให้บอสมาอยู่ที่มุมนะครับ เพื่อ เวลาบอสพุ่งไปพุ่งมาเนี่ย จะได้ติดมุมไม่ต้องพุ่งไปไกลนะครับ ถ้าบอสพุ่งไปไกลเนี่ย ตัว damage ของเราจะ ทำ damage ได้ ไม่ต่อเนื่องนะครับ แต่ถ้าบอสพุ่งติดมุมแบบเนี้ย ตัว damage เราก็จะสร้าง damage ได้ง่ายนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้พุ่งไปไหนไกลเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาตัวบอสนีโอเลโลนพุ่งเนี่ย พอเขาถึง ปลายทางที่เขาพุ่งไปแล้วเนี่ย เขาจะใช้ skill ระเบิดรอบตัวนะครับ และตอนนี้ เขาได้ใช้ ulti ของเขาเรียบร้อยนี่เดี๋ยวผมใช้ลูดี้เห็นไหมลูดี้จะสามารถหยุด skill ulti ของบอสนีโอเดโลนได้นะครับ นี่ดาบปักหลังเลย เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราพอบอสลุกขึ้นมาแล้วก็เอาตัว ลูดี้มาล่อบอสนีโอเดโลนให้มาที่มุมนะครับ มาสิไอ้น้อง นี่ครับ พอ บอสพุ่งมาที่มุมแล้วก็กด skill ดึงปั๊บ ล่อไปที่มุมครับ ว้าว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 เกือบโดน โอ้โอ้ใจเย็น เรียบร้อย อันนี้ยังหลบงงๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าไม่ได้ลงนานไปกดใบผ่านซะส่วนใหญ่ ว้าของฟ้าแก ก็เดี๋ยวผมจะลงให้ดูอีกสักรอบหนึ่งนะครับรอบนี้จะตั้งใจเล่นอีกหน่อยหนึ่งจะได้เห็นนะครับว่าถ้าหลบดีๆแล้วเนี่ยมันจะไม่ค่อยโดนนะครับเมื่อกี้ผมก็มัวแต่โม้เยอะไปหน่อยก็เลยหลบไม่ค่อยจะได้นะครับเดี๋ยวเราไปลองอีกรอบกันดีกว่า ก็มาถึงก็บังคับตัวรูดี้แขนด้วนนะครับ แล้วก็ลากบอสอย่างที่ผมบอก skill ที่ผมใช้ skill แรกเนี่ยจะเป็น skill ยั่วยุบอสนะครับให้มาตีที่ตัว
놈에게 말려들지 않게 조심하 세요.
그 표 정은 뭐 지?
รูดี้แขนด้วนนะครับ
날 걱정하는 건가?
นี่ครับพยายามเอารูดี้ล่อให้บอสเข้ามุมนะครับ ช่วงเวลาบอสพุ่งเนี่ย จะได้ไม่ไปไหนไกลนะครับ เนี่ยครับเวลาบอสพุ่งมันจะพุ่งไปชน นะครับ และตัว damage เราก็จะตีต่อได้นะครับ เห็นไหมพอบอสพุ่งถึงจุดหมายปลายทางแล้วเนี่ย บอสมันจะใช้ skill ระเบิดรอบตัวเองนะครับ เท่าที่สังเกตนะครับบอสนีโอเดโลนจะไม่เหมือนโจรสลัดนะครับบอสนีโอเดโลนจะใช้ ulti ตั้งแต่เลือดเหลือประมาณ 60-50% เลยนะครับ
그만.
ปักหลังโป๊ะ อย่างเท่
이 검의 마지막
เหมือนเดิมนะครับพอบอสลุกขึ้นมาเราก็ใช้ skill ยั่วยุ แล้วเราก็ลากบอสกลับไปที่มุมเหมือนเดิม มานี่สิไอ้หนู โอ้ เนี่ยครับถ้าเราล่อตีนบอสมาไกลๆพวก damage เรา บอสก็จะใช้ skill ใส่แต่ตัวรูดี้ตัว damage เราก็จะปลอดภัยนะครับ ที่เล่นไม่ยากนะครับก็แค่นี้เองเท่าที่เห็นเลยครับ ผมจะชอบเลือกอันนี้นะมันได้ของแดงบ่อยผมก็ไม่รู้ทำไม ไฮฟ้า <laughs> ครับก็จบไปแล้วนะครับกับการลงดันนิโอเดโลระดับ10นะครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับ ตัวอีกาที่ผมเอาเข้าไปลงให้ดูนะครับก็ต้านสถานะในการติดไฟฟ้าช็อตเอ้ยไม่ใช่ไฟฟ้าช็อตอัมพาตได้อย่างดีเลยนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ที่ลง2รอบเนี่ยไม่ติดอัมพาตเลยนะครับ น่าจะเห็นกันแล้วเนาะในการเล่นนะครับส่วนโคเจตฟ้าผมว่าสร้าง damage ได้ดีกว่าตัวเซอินอีกนะยืนยิงไกลๆชิวๆเลยยิงปุ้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 งแป๊บเดียวบอสตายแล้ว นะครับก็สามารถลองเอาไปเล่นตามกันดูได้นะครับแต่ถ้าใครของ item ยังตีบวกไม่เท่าผมก็อาจจะฆ่าบอสได้ช้ากว่านะครับก็ใช้วิธีหลบแบบเดียวกับที่ผมบอกครับลากบอสไปที่มุมนะครับเพื่อให้บอสพุ่งไปพุ่งมาแล้วติดขอบนะครับ บอสมันจะได้ไม่ต้องบินไปบินมาไกลแล้วเราต้องวิ่งตามบอสนะครับถ้าบอสพุ่งอยู่ตามมุมติดไปติดมาเนี่ยตัว damage เราถ้าเป็นระยะไกลหมดแบบที่ผมใช้เนี่ย จะโจมตีบอสได้ง่ายนะครับพอบอสมันอยู่ใกล้ๆก็ยิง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 ใส่ไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องวิ่งตามไปไกลนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปเนื้อหาดีๆของเกม Seven Knights 2 นะครับสำหรับวันนี้จบแล้วครับขอบคุณครับบ๊ายบาย